อ้ายบอกคือกันและรักความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกอ้ายหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ชีวิตเปื้อนฝุ่นเป็นหินบ่หลายหัวใจอีสาน หากอ้ายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา
สวัสดีครับการครับ ไม่ขายเสื้อป่ะครับ เสื้อเมิร์ดครับ
เอาบ่แฟน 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 เอาบ่
บ่เอาบ่เอา
เอาซะ เอาบ่แฟนสิเป็นไห้
บ่เอาจ้า
สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนในสิเป็นไห้โตน้องสิว่าจังไดสิตกลงปองใจบ่ล่ะหมดทั้งชีวิตของอ้ายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหัวาอ้ายฮักเจ้าเบิดหัวใจ ฟ้าเพิ่นส่งมาให้พ่อคนนี้ละน้องใหญ่ฮักแหงผู้ปานสวรรค์ปั้นแต่งให้เฮาเกิดมาห่วมสาดจังเอิญเจ้าว่าที่รักจะเป็นกันมันจะเป็นแฟนกันสายแนนก็ผักอายนั้นจักสีฮอดน้องบ่น้อ ฮอดบ่
บ่ฮอดจ้ะ
อย่าให้คิดต่อหลายเด้อใจมันเพ้อแล่นหาแต่เจ้าสิหอบหัวใจของสาวกันว่ามีไผอ้ายขอจองเลยว่าเป็นอันกินอันนอนใจเอามีเอาพอนะเธออย่าให้อ้ายรอจนเกิดหูในเด้อว่าเจ้าลา
แม่นบ่จ้ะ
แม่น สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนในสิเป็นไห้ต่อน้องสิว่าจังไดสิตกลงปองใจบ่ล่ะหมดทั้งชีวิตของอ้ายปรับยกให้เจ้า อยากบอกให้เจ้าหัว อ้ายฮักเจ้าเบิดหัวใจ สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนในสิเป็นไห้ต่อน้องสิว่าจังไดสิตกลงปองใจบ่ล่ะหมดทั้งชีวิตของอ้ายปรับยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหัวว่าอ้ายฮักเจ้าเบิดหัวใจอยากบอกให้เจ้าหัวว่า ไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ เใจเย็นๆ
นี่บ่ข้าเจ้าว่าเทพบุตรลูกทุ่งเนี่ย
แม่น
ลีลาท่าทางใดเด้อ
อืม
สิขอถามเจ้าเป็นๆเอาลองเห็นมือดูสิขอถามเจ้าเป็นโอ้
ของแท้เลย
โอ้ยปอบมึงเอ้ยอย่าสวาลีลาเท่านั้นนะ
ยเนาะ ไอ้ยังกันน่ะ
มันก็จะกบติดเบ็ดนี่ไหม
เอาเขาบ่ได้เต้นได้เห็นไหมการออกลีลาท่าทาง
เออ
ใช่ไหม
ขออนุญาตเช็คไส้
มึงยืดไปสุดๆไปเลยแขนนี่มึงพ้นไปทำไม ยืดอีก ห่วย
สำหรับบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมมันเป็นที่รัก สำหรับท่านที่อยู่ภายรอบนอก ก็ซื้อบัตรเข้ามาข้างในเลยนะตอนนี้
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หัก ให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ สิมาพอบังไฟ อยากฝากหัวใจไว้ อายสั่งลืมไปปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็น ไง นับมือข่าวออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจบุญหอพระไสยวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่ง เบิ่งหมอลำที่วัดโพไทยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซไอ้โทรหาทุกวันจนมา มาใจเลยโทรกลับมาแอบอายหรือว่าอาย นั้นเป็น น้องตั้งตารอนัดพบมือออกพรรษาแต่ยังไอ้จังบ่มาเป็นการลองผู้สาวปากกาจนนี้หัวใจบ่พร้อมนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคทั้งน้ำตาน้องบังเพชรเสียงคนหัวเราะและ จะลองนั่งมองหน้า ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจก็หลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจก็หลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องขาตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องขาบ่มาจอยบ่โปรดที่ใส่ไอ้บอกจากไปแต่ไม่มีคำลาบ่เช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟปิดแฟ เคลียร์ใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่ โขง มองตั้งตาน้องคอยออกพรรษาเป็นอะไรจังบ่มาตัวให้อายรอ ผู้สาวปากคาดคนนี้หัวใจอ่อนมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคนั่งกลางตาน้องฟังได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ก็รอ นั่งมองหน้า ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจเอาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจเอาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องหาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องหาบ่มาจอยบ่ปวดที่ใจไอ้บอกจากไปแต่ไม่มีคำลาบ่แจ๊น้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปิดแป้งเคลียร์ใจ มือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง
ออกแพงเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะ
เออ